บทวิจารณ์ ในปีค.ศ. 1999 มาร์ค ไมเยอร์ นักเขียนผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่งของประเทศ เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่า How to Make Luck Seven Secret Lucky People Use to Success เขาอ้างถึงงานวิจัยของคณะจิตวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยเฮิร์ตฟอร์ดแชร์ ซึ่ง อยู่ใกล้กับลอนดอน เขาแบ่งกลุ่มการศึกษาวิจัย โดยครึ่งแรกเป็นคนที่มีความคิดว่าตัวเองโชคดี หรือไม่ก็คนอื่นคิดว่าเขาเป็นคนโชคดี อีกครึ่งหนึ่งเป็นกลุ่มที่เชื่อว่าตัวเองโชคร้าย พวกเขาทั้งหมดถูกนำไปที่มหาวิทยาลัยเพื่อดูการโยนเหรียญสุ่มด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่ละคนจะดูตัวการ์ตูน L ออกมาโยนเหรียญแล้วถามว่าหัวหรือก้อย ผลการทดลองพิสูจน์ว่ากลุ่มที่คิดว่าตัวเองโชคร้ายทายถูกเท่ากับกลุ่มที่คิดว่าตัวเองโชคดี ในการติดตามสัมภาษณ์ผู้วิจัยสรุปว่าความแตกต่างกันระหว่างกลุ่มโชคดีกับกลุ่มโชคร้ายมีเพียงว่ากลุ่มที่คิดว่าตัวเองโชคดีมีแนวโน้มที่จะจดจำแต่สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิต และคนที่คิดว่าตัวเองโชคร้ายมีแนวโน้มที่จะคำนึงถึงแต่สิ่งไม่ดี ความจริงทางวิทยาศาสตร์คือไม่ว่าจะเป็นการทายเหรียญหมุนกงล้อเลือกไพ่หรือเป็นการสุ่มทั้งสิ้นไม่มีใครสามารถทำอะไรกับมันได้ เราสามารถควบคุมสิ่งที่เราพูดและทำได้ แต่นอกเหนือจากนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แต่ขึ้นกับการกระทำของผู้อื่นและโลกแห่งการสุ่มเสี่ยง และทำไมมีบางคนที่ดูเหมือนโชคดี แล้วโชคก็ช่วยจริงๆ ไมเยอร์กล่าวว่า เป็นเพราะโชคดีต่างจากโชคร้าย ตรงที่โชคดีเป็นอะไรที่คุณควบคุมได้ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม คนที่โชคดีจะสามารถชักนำให้คุณสร้างโชคให้เขา คุณสามารถจะสร้างโชคให้ตัวเองได้ด้วย 2 วิธีก็คือ คุณต้องตั้งใจที่จะทำให้ตัวเองอยู่ในวิถีแห่งโชค และคุณ ต้องทำให้คนอื่นอยากช่วยเหลือคุณ เพราะเขาเชื่อว่าคุณควรค่าแก่การให้ความช่วยเหลือ เมื่อคุณยอมให้โลกรู้ว่าคุณพร้อมสำหรับโชค โชคเป็นสิ่งที่จะถูกชี้นำโดยคนที่เปิดโอกาสให้ เหมือนการเปิดประตู ไมเยอร์เรียกคนกลุ่มนี้ว่าผู้เฝ้าประตู คนที่มีลักษณะเป็นผู้เฝ้าประตูนั้นไม่เพียงแต่จะให้ความช่วยเหลือคุณด้วยมิตรภาพเท่านั้น แต่เขายังหวังว่าคุณจะช่วยเขากลับคืนด้วยเมื่อคุณอยู่ในฐานะที่ช่วยได้ เมื่อโอกาสเข้ามา คนที่โชคดีมักพยายามเปิดช่องทางแห่งโชคให้เข้ามาสู่จิตใจ ช่องทางแห่งโชคในตัวคุณต้องเชื่อมั่นว่าคุณควรค่ากับโชคนั้น วิธีที่ดีที่สุดก็คือปฏิบัติและทำให้ราวกับว่าโชคดี ถ้าคุณทำตัวเป็นผู้แพ้ คนอื่นจะคิดว่าคุณคือผู้แพ้ แต่ถ้าคุณรับรู้ตัวเองว่าโชคดี มันก็จะง่ายสำหรับคนอื่นที่จะเห็นตามนั้น และถ้าคุณเชื่อว่าตนเองเป็นคนโชคดี โอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆ ก็เพิ่มขึ้น ส่วนหนึ่งเป็นเพราะคนอื่นก็หวังว่าความมีโชคดีของคุณจะตกไปที่เขาบ้าง นี่คือเคล็ดลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งคนที่ มีโชคได้ร่วงรู้ เขารู้ว่าเมื่อเขาดูเหมือนโชคดี คนอื่นก็จะต้องการ จะช่วยเหลือเขา มีคนรอเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ ถ้าคุณแสดงให้เขาเห็นว่าคุณมีความพยายามและ กระตือรือร้น หนังสือของมาร์ค ไมเยอร์ พยายามให้คำอธิบายวิธีการที่จะทำดังนี้ได้กล่าวไปนั้น ดังที่ฮิลเคยกล่าวว่าโชคจะเข้าข้างคนที่พยายามสร้างโชคให้ตนเอง มันมาพร้อมความมุ่งมั่นและจุดเริ่มต้นก็คือการมีเป้าหมายที่ชัดเจน ถ้าคุณสอบถามคน 100 คนที่คุณพบบนท้องถนนว่าเขาต้องการอะไรมากที่สุดในชีวิต 98% จะตอบว่าเขาไม่สามารถบอกคุณได้ถ้าคุณพยายามบังคับให้ตอบ บางคนก็จะตอบว่าความมั่นคง บางคนตอบว่าเงินทอง คนส่วนน้อยอาจตอบว่าความสุข ที่เหลืออาจตอบว่าชื่อเสียงและอำนาจ บางคนอาจบอกคุณว่าเขาต้องการการยอมรับจากสังคม มีชีวิตที่สะดวกสบาย สามารถที่จะร้องรำทำเพลงหรือเขียนหนังสือ แต่จะไม่มีใครสามารถบอกแผนการที่จะทำให้พวกเขาบรรลุความสำเร็จสมปรารถนา ความร่ำรวยไม่ได้เกิดจากความปรารถนาของเรา แต่ความร่ำรวยจะเกิดได้จากต้องอาศัยแผนการที่ชัดเจน ซึ่งเบื้องหลังต้องมีปณิธานที่แน่วแน่ ร่วมกับความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องเท่านั้น จะพัฒนาความมุ่งมั่นได้อย่างไร มี4ขั้นตอนในการสร้างนิสัยมุ่งมั่นให้เรา ขั้นตอนต่อไปนี้ไม่ต้องอาศัยความเฉลียวฉลาด ไม่เกี่ยวกับการศึกษา ทั้งยังใช้เวลาและความพยายามไม่มากนัก ขั้นตอนที่จำเป็นมีดังต่อไปนี้ 1. มีจุดมุ่งหมายที่แน่นอน ร่วมด้วยปณิธานอันแรงกล้าที่จะบรรลุเป้าหมาย 2. มีแผนการที่ชัดเจน ตามด้วยการลงมือปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง 3. ไม่ยอมให้อิทธิพลเชิงลบที่จะทำให้ท้อถอย รวมไปถึงคำแนะนำเชิงลบจากญาติมิตร และคนรู้จักเข้ามาสู่จิตใจได้ 4. พยายามสร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนที่จะกระตุ้นเตือนให้คุณทำตามแผน และ จุดมุ่งหมายที่วางไว้ ขั้นตอนทั้ง 4 นี้จำเป็นสำหรับการก้าวไปสู่ความสำเร็จในชีวิต วัตถุประสงค์สำคัญของหลักการทั้ง 13 ข้อแห่งปรัชญานี้คือ การทำให้คุณรับขั้นตอนทั้ง 4 นี้เข้าไปจนกลายเป็นนิสัย มันคือขั้นตอนที่ทำให้คุณควบคุมโชคชะตาทางการเงินได้ มันคือขั้นตอนที่ทำให้คุณมีเสรีภาพและอิสรภาพทางความคิด มันคือขั้นตอนที่จะนำไปสู่ความร่ำรวยไม่มากก็น้อย มันคือขั้นตอนที่จะนำไปสู่อำนาจชื่อเสียงและเป็นที่รู้จัก มันคือ4ขั้นตอนที่จะรับประกันความมีโชค มันคือขั้นตอนแห่งการเปลี่ยนแปลงความฝันให้กลายเป็นความจริง มันคือขั้นตอนที่จะทำให้เราจัดการกับความกลัวความท้อถอยและความไม่ใส่ใจได้ มีรางวัลตอบแทนอย่างงามสำหรับคนที่เรียนรู้ที่จะนำขั้นตอนทั้ง4ไปใช้ มันเป็นสิทธิพิเศษที่จะทำให้คุณสามารถลิขิตชีวิตตัวเองได้ และทำให้คุณได้รับรู้สิ่งที่ร้องขอ จัดการกับอุปสรรคอย่างไร คนที่มีความมุ่งมั่นใช้พลังลึกลับอะไรในการจัดการกับความยากลำบาก คุณลักษณะของความมุ่งมั่นไปสร้างจิตวิญญาณ พลังใจ หรือปฏิกิริยาทางเคมี แล้วทำให้คุณมีพลังเหนือธรรมชาติใช่หรือไม่ อัจฉริยภาพแห่งจักรวาลจะเข้ามาหาคนที่พร้อมในการต่อสู้กับโลกที่โหดร้ายใช่หรือไม่ นี่เป็นคำถามมากมายที่เข้ามาในใจผม ขณะที่ผมเฝ้าดูเฮนรี่ฟอร์ดผู้เริ่มต้นจากศูนย์จนสามารถสร้างอาณาจักรอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่ได้ด้วยความมุ่งมั่น หรือโทมัสเอดิสัน ผู้ที่ได้เรียนในโรงเรียนไม่ถึง3เดือนแต่กลายเป็นนักประดิษฐ์ชั้นนำของโลก เขาแปลเปลี่ยนความมุ่งมั่นของเขาให้กลายเป็นเครื่องอัดและบันทึกเสียง กล้องถ่ายรูป เครื่องฉายภาพยนตร์ และหลอดไฟที่ส่องสว่างไปทั่ว โดยยังไม่รวมถึงสิ่งประดิษฐ์ที่มีประโยชน์อีกกว่า 50 ชิ้น ปีแล้วปีเล่าอันยาวนานที่ผมได้มีโอกาสวิเคราะห์ทั้งเอดิสันและฟอร์ดเป็นการส่วนตัวอย่างใกล้ชิด ดังนั้นผมจึงพูดได้เต็มภาคภูมิว่าผมไม่ได้พบคุณลักษณะใดเลยนอกจากความมุ่งมั่นที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ถ้าคุณลองศึกษาชีวประวัติของศาสดา นักปรัชญา และผู้นำทางศาสนา จะพบข้อสรุปที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าความมุ่งมั่น ความภาคเพียรพยายาม และการมีจุดมุ่งหมายที่แน่นอน เป็นเหตุปัจจัยแห่งความสำเร็จ โปรดพิจารณาจากตัวอย่างอันน่าประทับใจของท่านมูฮัมหมัด วิเคราะห์อัตชีวิตประวัติของท่าน เปรียบเทียบท่านกับคนที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจและอุตสาหกรรมในยุคปัจจุบัน และสังเกตว่าทุกคนมีลักษณะสำคัญร่วมกันอยู่ประการหนึ่งคือความมุ่งมั่น ถ้าคุณต้องการจะเข้าใจพลังแห่งความมุ่งมั่นมากกว่านี้ และต้องการรู้ว่ามันทำงานอย่างไร ผมแนะนำให้อ่านอัตชีวประวัติของท่านมูฮัมหมัด บทวิจารณ์ ในตอนต้นของศตวรรษที่ 21 คนมีความสนใจในศาสนาอิสลามมากขึ้น เนื่องจากการโจมตีตึก World Trade Center และทำการสงครามกับผู้ก่อการร้าย ผู้อ่านในยุคนี้จะหาหนังสือเกี่ยวกับท่านมูฮัมหมัดอ่านได้ไม่ยากนัก ในช่วงเวลาที่ฮิลกำลังเขียนหนังสือคิดแล้วรวยนั้น หนึ่งในอัตชีวประวัติที่ดีที่สุดของท่านมูฮัมหมัดเขียนโดย เอสซาด เบย์ ผู้ซึ่งเกิดที่บากู อาเซอร์ไบจาน ลูกของนักธุรกิจชาวยิวนามว่านัสซิมบาม ซึ่งต่อมาเขาได้เปลี่ยนชื่อ เมื่อเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลาม ระหว่างการปฏิวัติในรัสเซียเขาหนีไปเบอร์ลิน ซึ่งเขาพักอาศัยอยู่จนกระทั่งฮิตเลอร์ซึ่งครองอำนาจทำให้เขาถูกบีบบังคับให้หนีไปอีกที่คือออสเตรีย และสุดท้ายไปยังอิตาลี เป็นที่เชื่อกันว่าชายที่รู้จักกันในนามเอสซาดเบย์ผู้นี้ใช้นามปากกาว่าเคอร์บันซาอิด แท้ที่จริงก็คือนักเขียนนวนิยายอาลีและนีโนที่ชาวอาเซอร์ไบจานชื่นชอบ นโปเลียนฮิลชื่นชอบอัตชีวประวัติของท่านมูฮัมหมัดนี้มาก ดังจะเห็นได้จากคำแนะนำต่อไปนี้ของเขา ผมแนะนำให้คุณอ่านอัตชีวประวัติของท่านมูฮัมหมัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากงานเขียนของเอสซาดเบย์ ข้อความสรุปของหนังสือเล่มนั้นซึ่งได้เคยตีพิมพ์ในหนังสือ เฮ ลาด ไทรเบิร์น จะฉายภาพให้เราได้รับรู้ตัวอย่างอันน่าอัศจรรย์ใจของพลังความมุ่งมั่นแห่งอารยธรรม ศาสดาองค์สุดท้ายเรียบเรียงโดยโทมัส ซักรู แม้ว่าท่านมูฮัมหมัดจะเป็นศาสดา แต่ท่านก็ไม่เคยสร้างสิ่งอัศจรรย์ใดๆ เดิมท่านไม่ใช่คนที่น่าเลื่อมใสศรัทธา ไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่ได้เริ่มจากภารกิจใดจนอายุ 40 ปี แต่เมื่อท่านประกาศโองการแห่งพระเจ้านำโลกไปสู่ศาสนาที่แท้จริง ท่านได้ถูกเยาะเย้ยและถูกหาว่าเป็นคนบ้า เด็กๆทำให้ท่านสะดุดล้ม และผู้หญิงขว้างปาท่านด้วยสิ่งปฏิกูล ท่านถูกเนรเทศจากเมืองเมกกะบ้านเกิด สาวกของท่านได้ฝ่าทะเลทรายตามไป เมื่อท่านสั่งสอนได้ 10 ปี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากการไม่ยอมรับจากผู้คน ความยากไร้ และการถูกเยาะเย้ย อีก 10 ปีผ่านไป ท่านจึงได้เป็นผู้นำของชาวอาหรับทั้งมวล ปกครองเมกกะ และเป็นศาสดาแห่งศาสนาใหม่ของโลก ซึ่งกินอาณาบริเวณไปถึงแม่น้ำดานูบ ทางด้านตะวันออกของยุโรปและเทือกเขาพิเรนีส วงเล็บระหว่างฝรั่งเศสกับสเปน ก่อนที่กระแสจะอ่อนกำลังลง กระแสแห่งพลังทั้งสามคือพลังแห่งคำสอน การสวดมนต์ที่ทรงประสิทธิภาพ และจิตใจอันภักดีต่อพระเจ้า อาชีพของท่านไม่มีความหมายแต่อย่างใด ท่านมูฮัมหมัดถือกำเนิดในครอบครัวยากจนที่นครเมกกะ เนื่องจากเมกกะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อแห่งโลก เป็นเมืองแห่งหินศักดิ์สิทธิ์กาบะ เป็นเมืองแห่งการค้า แต่เนื่องจากสุขอนามัยในเมืองนั้นไม่ดีนักเด็กๆชาวเมืองจึงถูกส่งไปเลี้ยงดูในทะเลทราย โดยพวกเบดูอินวงเล็บชาวอาหรับที่ท่องเที่ยวไปตามทะเลทราย ท่านก็ถูกเลี้ยงดูมาเช่นนั้น เติบโตเข้มแข็งมาจากน้ำนมของแม่นมที่เป็นชนเผ่าเร่ร่อน ท่านช่วยเลี้ยงแกะและในไม่ช้าก็มีหญิงม่ายจ้างให้ท่านเป็นหัวหน้ากองคาราวาน ท่านท่องเที่ยวไปทุกที่ในตะวันออกกลาง พูดคุยกับผู้คนที่มีความเชื่อแตกต่างกันมากมาย และได้สังเกตเห็นความตกต่ำลงของคริสตศาสนิกชนที่มีความขัดแย้งกันระหว่างนิกายต่างๆ เมื่อท่านอายุได้ 28 ปี นางคอดียะหญิงม่ายได้เฝ้ามองท่านด้วยความพึงพอใจ และได้แต่งงานกับท่านบิดาของนางได้จัดงานฉลองสมรสขึ้น ท่านได้ดื่มกินและนางได้พยุงท่านขึ้นรับคำอวยพรจากญาติทางพ่อของนาง 12 ปีต่อมาท่านมูฮัมหมัดก็ได้อยู่อย่างร่ำรวยและได้รับความเชื่อถือ ท่านค้าขายเก่งมาก ต่อมาท่านได้ท่องเที่ยวไปในทะเลทรายจนวันหนึ่งท่านกลับมาพร้อมกับบทแรกแห่งคัมภีร์อัลกุรอาน และบอกนางคอดียะว่าทูตแห่งสวรรค์กาเบรียล ได้ปรากฏกายขึ้นต่อหน้าท่านและกล่าวว่าท่านคือผู้นำสารของพระเจ้า อัลกุรอานคือพระวจนะของพระเจ้าที่ได้รับการเปิดเผยเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดแห่งชีวิตของท่านมูฮัมหมัด ท่านไม่ใช่กวีไม่มีพรสวรรค์ด้านภาษาแต่คัมภีร์อัลกุรอานที่ท่านได้รับและท่องสวดด้วยศรัทธามีคุณค่ายิ่งกว่าบทกวีใดๆที่นักกวีได้รจนาขึ้นสำหรับชาวอาหรับแล้วนี่คือสิ่งอัศจรรย์ถ้อยคำแห่งสวรรค์เป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ เป็นบทกวีที่มีพลานุภาพคัมภีร์อัลกุรอานกล่าวว่าสำหรับพระเจ้าแล้วมนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกันและโลกควรเป็นรัฐแห่งความเสมอภาควงเล็บอิสลามณบริเวณลานหินกาบะท่านมูฮัมหมัดได้เสนอแนวความคิดนอกรีตของท่านและพยายามทำลายความเชื่อในเทวรูปต่างๆถึง 360 องค์ เหตุการณ์นี้ได้นำไปสู่การที่ท่านถูกเนรเทศออกไปจากเมือง อย่างไรก็ตามความเชื่อในเทวรูปเหล่านี้เป็นตัวชักนำให้ชนเผ่าต่างๆเข้ามารวมกันในนครเมกกะและเกิดการติดต่อค้าขายขึ้น ในที่สุดเหล่าพ่อค้าแห่งนครเมกกะซึ่งท่านมูฮัมหมัดเองก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของท่าน และแล้วท่านก็ได้เปลี่ยนแปลงดินแดนแห่งทะเลทรายนี้และได้ แผ่ขยายอำนาจออกไปทั่วโลก ศักราชแห่งอิสลามได้เริ่มกำเนิดขึ้น นอกดินแดนแห่งทะเลทรายได้เกิดเปลวไฟที่ไม่มีวันดับ กองทัพแห่งความเสมอภาครวมกันเป็นหนึ่งเพื่อต่อสู้และพร้อมจะตายโดยไม่สะทกสะท้าน ท่านมูฮัมหมัดได้เชื้อเชิญชาวยิวและคริสเตียนให้เข้าร่วมกับท่าน สำหรับท่านแล้ว ไม่ใช่การสร้างศาสนาใหม่ ท่านกำลังเรียกร้องให้ทุกคนที่เชื่อในพระเจ้าเข้ามารวมกันด้วยศรัทธาเดียวกัน และถ้าชาวยิวและคริสเตียนยอมรับคำเชิญของท่านอิสลามก็จะครองโลก แต่พวกเขาไม่ยอม พวกเขาไม่ยอมรับความคิดใหม่ของการปฏิรูปแห่งมนุษยชาติของท่านมูฮัมหมัด เมื่อกองทัพของศาสดาเข้าไปอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม ไม่มีใครถูกฆ่าเนื่องจากศรัทธาต่างกัน แต่อีกหนึ่งศตวรรษต่อมา เมื่อนักรบในสงครามครูเสดเข้าเมืองได้ กลับไม่มีการละเว้นคนมุสลิม ผู้หญิงและเด็กเลย แต่อย่างไรก็ตามคริสเตียนได้รับเอาไอเดียหนึ่งของคนมุสลิมคือมหาวิทยาลัย สถานที่แห่งการเรียนรู้ ไว้มาต่อกันบทต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ